จากปากตงตงกฤษกร สถานะหัวใจล่าสุดก่อนโป๊ะแตกทริปฮ่องกง ลือออกเดทนักร้องสาว หลังจากที่มีข่าวเมาส์แรงชวนจับตาพระเอกหนุ่มตงตงกฤษกรกนกธรหรือตงตงเดอะสตาร์ที่ล่าสุดได้เดินทางไปไหว้พระขอพรไกลถึงฮ่องกง แต่ทริปนี้เหมือนจะไม่ได้ไปคนเดียว เพราะมีคนตาดีเห็นว่ามีนักร้องสาวสาลี่โสมวิมาลาณอุบล หรือว่าสาลี่เดอะสตาร์ 2022 ร่วมทริปไปด้วย แถมยังบังเอิญเห็นช็อตมุ้งมิ้งในช่วงฝนตกพอดี กับโมเมนต์ที่ฝ่ายชายกางร่มและปัดน้ำฝนที่เปียกตัวให้กับฝ่ายหญิงอีกด้วยและเมื่อเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของทั้งตงตงและสาลี่พบว่าทั้งคู่นั้นโพสต์ภาพและก็เช็คอินที่วัดแชกงหมิว วัดกังหัน ในเวลาใกล้เคียงกัน และฝ่ายหญิงยังลงคลิปตอนที่ไปเที่ยวฮ่องกงดิสนีย์รวมถึงโมเมนต์ที่ไปทานข้าวที่ร้านดังใน IG Story ด้วย ขณะที่เพจดังอย่างเพจเจ๊มอย108ก็ได้โพสต์ข้อความปริศนาว่าฮ่องกงฉ่ำมากไหมตาวิเศษเห็นนะท่ามกลางชาวเน็ตที่คอมเมนต์กันรัวๆ โฟกัสไปที่ตงตงกับสาลี่นั่นเองค่ะ ทั้งนี้ตงตงก็เพิ่งเปิดใจกับห้องข่าวบันเทิง อัปเดตสถานะหัวใจว่า หัวใจตอนนี้ขาวสะอาดเหมือนชุดเลยครับ ไม่โฟกัสอะไรเลยนอกจากงาน โสดและมีเวลาจริงจังกับงานมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไร รอจังหวะและเวลาให้เจอคนที่ใช่ ต้องค่อยๆพัฒนา ถ้าหัวใจบอกว่าใช่ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ย้ำสถานะตอนนี้โสด 100% ครับสำหรับสาลี่โสวิมาลาณอุบลเป็น1ใน8ของผู้เข้าแข่งขันเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว 2022 ค่ะ แม้จะคว้าดาวไม่สำเร็จทำให้ตกรอบเพราะว่าแพ้ผลคะแนนโหวต อีกทั้งยังเป็นเจ้าของสโลแกน หวานน้อยแต่หวาน และกำลังจะเข้าสู่วงการนักแสดงในอีกไม่ช้าค่ะ